ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าสร้างปัญญาสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง สิบห้า เทคนิค จากจิตวิทยามืดที่จะเปลี่ยนคนเป็นคนที่ใครก็ต้องฟังเทคนิคเหล่านี้ ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการจัดการกับคนอื่น แต่ยังเป็นวิธีที่จะช่วยพัฒนาตัวเอง และสร้างอิทธิพลในการสื่อสาร และการใช้อำนาจอย่างชาญฉลาดการเข้าใจในจิตวิทยามืดจะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจสร้างความน่าเชื่อถือและใช้ ความเข้าใจในพฤติกรรมมนุษย์ เพื่อให้คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ อย่างมีประสิทธิภาพความรู้นี้สามารถใช้ได้ทั้งในชีวิตส่วนตัว และการทำงาน ซึ่งจะช่วยให้คุณสร้างความสำเร็จและความร่วมมือจากคนอื่นได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความก้าวร้าว หรือการบังคับแต่อย่างใดเทคนิคแรกที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่ใครก็ต้องฟังคือการใช้ความเข้าใจในพฤติกรรมของคนอื่นอย่างชาญฉลาดการอ่านพฤติกรรมและการตีความสิ่งที่คนอื่น พูดโดยไม่ต้องพึ่งพิสูจน์ด้วยคำพูดสามารถทำให้คุณรับรู้สิ่งที่คนอื่นต้องการหรือ ความคิดเห็นที่ซ่อนอยู่โดยการใช้การสังเกต บริบท และสัญญาณทางภาษากายที่สอดคล้องกัน เช่น หากคนอื่นหลีกเลี่ยงการสบตาหรือการขยับตัวที่ไม่เป็นธรรมชาติ นั่นอาจแสดงถึงความไม่สบายใจ หรือความลังเลในการตัดสินใจการเข้าใจสัญญาณเหล่านี้ ช่วยให้คุณสามารถดึงความจริงใจออกมาและใช้ความน่าเชื่อถือในการสื่อสารกับคนอื่นอย่างลึกซึ้งมากขึ้นเทคนิคที่สองคือการใช้การเล่าเรื่อง หรือการบอกเล่าประสบการณ์ ซึ่งเป็นวิธีที่มีพลังในการสร้าง การเชื่อมโยงระหว่างคุณกับผู้ฟังการเล่าเรื่องช่วยสร้างภาพลวงตาของความจริงใจ และความเข้าใจผ่านประสบการณ์ที่แบ่งปัน ซึ่งทำให้คนฟังรู้สึกว่าพวกเขากำลังมีส่วนร่วมในเรื่องราวนั้นๆ อย่างแท้จริง การสร้างความเชื่อมโยงด้วยเรื่องเล่ายังช่วยทำให้ความคิดเห็น หรือความแนวทางของคุณเป็นที่ยอมรับได้ง่ายขึ้น เพราะคนมักจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่พวกเขาได้ยินจากประสบการณ์ของคนอื่นมากกว่าคำพูดที่มาจากทฤษฎีหรือข้อความทั่วไป เทคนิคที่สามคือ การใช้ความมั่นใจในการสื่อสารความมั่นใจเป็นอาวุธที่ทรงพลังในการดึงดูดความสนใจจากผู้ฟังคนที่มีความมั่นใจในสิ่งที่พูดมัก จะทำให้คนอื่นเชื่อ และให้ความสนใจอย่างมั่นคงการแสดงออกถึงความมั่นใจ ไม่ใช่แค่การพูดด้วยเสียงที่แข็งแกร่ง แต่ยังรวมไปถึงออกการแสดงภาษากายที่สอดคล้องด้วยเช่นการยืนตรง หรือการทำสัมผัสสายตาที่มั่นคงคนที่มั่นใจจะดึงดูดความสนใจและทำให้คนอื่นเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาพูดนั้นถูกต้องและมีความน่าเชื่อถือเทคนิคที่สี่คือการใช้การปลอบใจ โดยใช้คำพูดที่แสดงความห่วงใย หรือความเข้าใจเมื่อคนอื่น รู้สึกไม่สบายใจ หรือกังวลการแสดงออกถึงความใส่ใจ และความเข้าใจต่อความรู้สึกของเขาจะช่วยให้คนนั้น รู้สึกสบายใจ และพร้อมที่จะฟังสิ่งที่คุณต้องการพูดมากขึ้นเทคนิคนี้ใช้การฟังอย่างจริงใจ และการให้คำแนะนำหรือความช่วยเหลือที่จะช่วยยลดความกังวลของพวกเขาการแสดงความห่วงใยทำให้พวกเขารู้สึกได้รับการสนับสนุนและทำให้เขา ยินดีที่จะรับฟังคุณมากขึ้นเทคนิคที่ ห้า คือการใช้การสื่อสารแบบสั้นและกระชับ การพูดที่สั้นและตรงประเด็นจะช่วยให้คนดูมีความมั่นใจ และชัดเจนในความคิดเห็นการใช้คำพูดที่เหมาะสม โดยไม่มีการยืดยาวหรือบรรยายมากเกินไป จะทำให้ผู้ฟังสนใจและเก็บข้อมูลที่คุณต้องการถ่ายทอดได้อย่างมีประสิทธิภาพการพูดที่กระชับ ช่วยลดการคิดไปมาของผู้ฟัง และทำให้ผู้เขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นมีความสำคัญและคุ้มค่าที่จะฟัง เทคนิคที่ หก คือการใช้การตั้งคำถามที่กระตุ้นการคิด การตั้งคำถามที่ท้าทายความคิดของคนอื่น หรือคำถามที่กระตุ้นให้ผู้เขาคิดใหม่ ช่วยเพิ่มความสนใจและทำให้ผู้เขารู้สึกว่าสิ่งที่ผู้เขาคิดหรือทำอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด เช่น คุณไม่คิดว่าการทำแบบนี้จะดีกว่าไหม หรือถ้าเราทำตามวิธีนี้จะส่งผลอย่างไรในระยะยาว การตั้งคำถามที่กระตุ้นการคิดช่วยให้คนฟังรู้สึกว่า พวกเขามีบทบาทในการแก้ปัญหา และมีการคิดค้นคำตอบด้วยตัวเองเทคนิค ที่ เจ็ด คือการใช้การยอมรับความผิดพลาด การแสดงการยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความจริงใจ และไม่หลีกเลี่ยงความรับผิดออกการยอมรับความผิดพลาด ช่วยสร้างความเชื่อถือ และแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด และเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นๆ ตัวอย่างเช่น ผมเข้าใจว่าวิธีที่ใช้ไปอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด แต่ผมพร้อมที่จะปรับตัวและทำให้มันดีขึ้น การยอมรับความผิดพลาดไม่ได้ทำให้คุณเสียความเชื่อถือแต่กลับสร้างความน่าเชื่อถือในตัวคุณมากขึ้นเทคนิคที่ แปด คือการใช้การแสดงความน่าเชื่อถือผ่านผลลัพธ์ คนที่มีอิทธิพลมักจะใช้ผลลัพธ์ที่พวกเขาได้รับเป็นเครื่องพิสูจน์ความน่าเชื่อถือตัวเองการใช้ผลลัพธ์หรือความสำเร็จที่เป็นที่ยอมรับแล้วในการพูดช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือตัวอย่างเช่น จากประสบการณ์ที่ผมเคยทำมาในโปรเจกต์ก่อนๆผลลัพธ์ที่ได้รับค่อนข้างดีมาก การใช้ผลลัพธ์ที่สัมผัสได้ช่วยทำให้คนฟังเชื่อมั่นและคล้อยตามมากขึ้นเทคนิคที่ เก้า คือการสร้างความรู้สึกของความสำคัญและความผูกพัน ผู้คนมักจะเชื่อใจและยินดีที่จะทำตามกับคนที่ให้ความสำคัญกับความต้องการและความคิดเห็นของพวกเขาการแสดงความเข้าใจและการเคารพในความคิดของคนอื่นทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขามีคุณค่าและมีบทบาทในความสำเร็จของสถานการณ์นั้นๆการสร้างความรู้สึกนี้ทำให้พวกเขามีความกระตือรือร้นที่จะร่วมมือและทำตามคำแนะนำของคุณ เทคนิคที่สิบคือการใช้ความรู้สึกของความเร่งด่วน การใช้คำพูดที่สร้างความรู้สึกว่าสิ่งที่กำลังทำมีความสำคัญและต้องการการตัดสินใจหรือการกระทำอย่างทันทีจะกระตุ้นให้คนฟังรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถรอได้อีกต่อไปเช่นการพูดว่าเวลามีจำกัดต้องตัดสินใจวันนี้ หรือถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราอาจพลาดโอกาสที่ดีที่สุด การสร้างความรู้สึกว่าต้องลงมือทำในตอนนี้ช่วยกระตุ้นให้คนฟังรู้สึกว่าพวกเขาต้องรีบทำตามเทคนิคที่ สิบเอ็ด คือการใช้ ความคาดหวังและการกระตุ้นให้รู้สึกถึงความท้าทาย การกระตุ้นให้คนรู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำคือความท้าทาย และพวกเขาสามารถผ่านไปได้จะทำให้คนพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทาย เช่นผมรู้ว่านี่ไม่ง่ายแต่มันเป็นโอกาสที่จะทดสอบความสามารถของคุณ เทคนิคนี้จะกระตุ้นความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองเทคนิคที่ สิบสอง คือ การใช้ความสมดุลในการให้และการรับ การสร้างความไว้วางใจ และการกระตุ้นความคล้อยตามไม่ได้มา จากการให้อย่างเดียวแต่ต้องมีความสมดุลระหว่างการให้และการรับคนที่ให้มาก โดยไม่คาดหวังอะไรกลับมักจะสร้างความประทับใจ และความไว้วางใจจากคนอื่นได้ โดยธรรมชาติเมื่อเราให้ความช่วยเหลือหรือสิ่งดีๆ โดยไม่มีความคาดหวังก่อให้เกิดความรู้สึกว่าคนที่รับสิ่งนั้น สามารถให้ความไว้วางใจกลับมาได้ เพราะพวกเขารู้สึกว่าพวกเขามีบทบาทในความสำเร็จที่เกิดขึ้นเทคนิคนี้ช่วยทำให้สถานการณ์ของการสื่อสาร หรือความคิดเห็นนั้นราบรื่นและเต็มไป ด้วยความสุขในการทำงานร่วมกันเทคนิคที่ สิบสาม คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความพึงพอใจ สภาพแวดล้อมที่ดีและเชิงบวกช่วยส่งเสริมการเปิดใจ และความไว้วางใจ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลาย และเป็นมิตรทำให้คนรู้สึกสบายใจ ที่จะแชร์ความคิดและความรู้สึกของพวกเขาตัวอย่างเช่น ในการประชุมหรือการสัมภาษณ์งานหากคนสามารถสร้างบรรยากาศที่คนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ถูกตัดสิน หรือถูกกดดันจะทำให้พวกเขาเปิดใจและยินดีที่จะฟังและตอบทุกคำถามอย่างตรงไปตรงมาการสร้างสภาพแวดล้อมที่น่าเชื่อถือ และสนับสนุนก็เป็นอีกหนึ่งในเทคนิคที่จะทำให้คนฟังคุณมากขึ้น และสนใจในสิ่งที่คุณต้องการถ่ายทอดเทคนิคที่ สิบสี่ คือการใช้การเสริมกำลังในการสื่อสาร เทคนิคนี้เป็นการใช้การยืนยัน หรือการยกย่อองค์คนอื่นในการสื่อสาร ด้วยคำพูดที่ให้กำลังใจเช่นการบอกว่า ผมเชื่อว่าคุณทำได้ หรือความคิดเห็นของคุณมีค่ามาก การให้กำลังใจ และการยกย่องความพยายามและความสำเร็จของคนอื่นช่วย สร้างความรู้สึกของความเชื่อมั่น และทำให้คนยินดีที่จะรับฟัง และทำตามเพราะพวกเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่ากับคนอื่น การเสริมกำลังอย่างมั่นคงจะช่วยเพิ่มความไว้วางใจ และทำให้พวกเขารู้สึกว่ามีความหมายเทคนิคที่ สิบห้า คือ การใช้การสังเกตสถานการณ์และการปรับตัวอย่างทันที การสังเกตและประเมินสถานการณ์โดยการอ่านความรู้สึก และสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น ทำให้คุณสามารถปรับตัวอย่างทันที โดยไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณกำลังพยายามใช้อำนาจหรือ การบังคับการสังเกตและการปรับตัวอย่างชาญฉลาด ช่วยทำให้คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นการเลือกท่าทีหรือคำพูดที่เหมาะสมเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลง ช่วยทำให้ความไว้วางใจ และความคล้อยตามเกิดขึ้นได้ โดยธรรมชาติทั้งหมดนี้คือ สิบห้า เทคนิคจิตวิทยามืดที่จะช่วยให้คนกลายเป็นคนที่ใครก็ต้อง ฟังเทคนิคเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างอิทธิพล แต่ยังเป็นวิธีที่จะช่วยสร้างความสำเร็จในทุกด้าน ของชีวิตไม่ว่าจะเป็นในการสื่อสารความสัมพันธ์ หรือการทำงานร่วมกันพวกเขาเหล่านี้ทำให้คนมีเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง และสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวจบไปแล้วสำหรับหัวข้อ สิบห้า เทคนิคจากจิตวิทยามืดที่จะเปลี่ยนคนเป็นคนที่ใครก็ต้องฟัง หวังว่าเทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้คนสามารถสร้างอิทธิพลและความไว้วางใจ จากคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้มันในการพัฒนาตัวเอง และสร้างความสำเร็จในชีวิตของคุณอย่าลืมกด subscribe และติดตามช่องเรื่องเล่าสร้างปัญญา เพื่อไม่พลาดการอัปเดตหัวข้อดีๆที่จะช่วยเสริมสร้างปัญญาและพัฒนาตัวคุณไปพร้อมกันขอบคุณที่ฟังจนจบแล้วเจอกันในหัวข้อหน้าสวัสดีครับ